ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบท่อ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับซึ่งเราก็คุยกันมาอย่างเมามันเมื่อวานนี้เวลาน้อยไปหน่อยหนึ่งวันนี้เปิดโอกาสให้เต็มที่เลยครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งสวัสดีคร
ค่ะ
ครับสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องของความคืบหน้าตอนนี้
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ผมว่า เวลาน้อยไปเพราะว่าผมไปรบกับเขามาประมาณ ประมาณสามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้วนะฮะ
แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าผมไม่ได้ไปรบเพื่อเอาแพ้เอาชนะ
ครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าผู้ร่วมอาชีพมีปัญหา
ครับ
แล้วก็รับไม่ได้จริงๆกับปัญหาต่างๆแล้ว
อืม
อืม
ก็พยายามติดต่อให้ผมเข้าไปร่วมหาทางออก
ครับ
อืม
ที่เข้าไปในไปหาทางออกที่ที่ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่ากฎหมาย ลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ร่างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
เขาเรียกกฎหมายเขาเรียกพระราชบัญญัติ
อืม
ลิขสิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งผู้ร่างกฎหมายขอโทษเราไม่ได้ว่าท่านหรอกครับ
ครับ
ท่านมีเจตนาดีที่จะทำให้สังคมบันเทิงเนี่ยอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นจะต้องมีกฎเกณฑ์บ้าง
ค่ะ อืม
ครับ
การอยู่เป็นสังคมถึงจะได้อยู่กันได้แบบพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็มีอะไรที่เป็นตัวกลางอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าผู้ที่ร่างกฎหมายต้องขออภัยครับยุคนั้นสมัยนั้นผู้ที่ร่างกฎหมายมาจากนักวิชาการมาจากนักกฎหมายมาซึ่งไม่มีคนรู้เรื่องเกี่ยวกับเพลงจริงจัง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นกฎหมายที่ร่างมาแล้ว มีมีช่องโหว่เยอะเหลือเกิน
อืม
มีช่องโหว่เยอะเลยผมไปศึกษาเรื่องกฎหมายแล้วผมมีโอกาสได้เป็นคณะทำงานกรมทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อปีห้าสอง
ค่ะ
ครับ
จากท่านรัฐมนตรีช่วยขอขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับท่านอลงกรณ์
ครับ
ตั้งให้ผมไปหาทางออกตรงนี้แหละเพราะว่าไอ้เรื่องคำว่าลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
มันมีปัญหาว่าทรัพย์สินทางปัญญาหรือลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นของผู้สร้างสรรค์ตอนนี้ไอ้คำว่าผู้สร้างสรรค์เนี่ยเขาตีความออกไปเยอะมาก
อ่า
ครับ
ผู้สร้างสรรค์นักแต่งเพลงใช่ไหมที่สร้างผลงานเพลง
เออ
ก็น่าจะใช่
อืม
ค่ะ
บริษัทใช่ไหมที่ลงทุนสร้างขึ้นมาทำแผ่นทำซีดีก็ใช่
ค่ะ จุดดัง อ่า
เขาจะเน้นไปทางสองกลุ่มนี้
ค่ะ
ขณะเดียวกันพอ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 บริษัทเทปเนี่ย ทำเพลงก็ให้ครูเพลงมาเซ็นมอบพอเซ็นมอบปั๊บก็ยึดตรงนั้นเลย
ครับ อืม
หาว่าเป็นอำนาจเด็ดขาดของบริษัท
อ๋อ
ครับ
คือเหมือนซื้อขาดอย่างนี้หรือเปล่าคะคุณอา
ถูกต้องลักษณะอย่างนั้นแต่ว่า
อืม
อืม
พูดง่ายๆเราเราเราก็ต้องเข้าใจในความเป็นเป็นเป็นวิถีไทยนะฮะความเป็นไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ครูเพลงเนี่ยขายเพลงครั้งเดียว โดนไปเซ็นชื่อแล้วขาดเลย
อืม
อืม
แต่ว่าบริษัทเนี่ยสามารถจะทำขายได้ตลอดชั่วลูกชั่วหลาน
ทำกี่ก๊อปปี้ก็ได้
อืม
ใช่กี่ก๊อปปี้ก็ได้เอาไปทำใหม่ก็ได้ขายต่อก็ได้
อ่าหลายเวอร์ชั่นก็ได้ อ่า
ซึ่งมันเป็นลักษณะที่ไม่ถูก
ค่ะ
อืม
อืม
ผมก็เลยไปอยู่ตรงนั้นแหละฮะที่ที่ที่เป็นคณะทำงานกรมทรัพย์สินทางปัญญาไปแก้ไขตรงนี้
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้ประโยชน์เนี่ยมาตกกับครูเพลงบ้าง
อืม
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 แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมเข้าไปเสนอหลายอย่าง อย่างแรกเลยเขาว่า เพลงเนี่ยมันมีเขาเรียกปัจจัยสี่
ครับ
ยังไงบ้างคะ
ปัจจัยสี่คือหนึ่งนักแต่งเพลงเขียนเพลงขึ้นมา
ฮะ
ค่ะ
แล้วเพลงเนี่ยจะต้องไปตรงกับนักร้องที่ร้องดังด้วย แต่บางบางเพลงเพลงใน
อืม
A เนี่ยแต่ไปให้ใน B ใน C ร้องเนี่ยบางทีอาจจะไม่ดังก็ได้
อาจจะไม่ดัง
อ่า
อ่าเหมือนอย่างกับไอ้เพลงอะไรนะ
อ่า
ไอ้รอยแผลเป็นเนี่ยรอย
เออ
อืม
แผลเป็นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเริงลมแหลมทองร้องมาต้องยี่สิบสามสิบปีแล้วไม่ดัง
ก็
ครับ
ค่ะ
พอคัตยามาร้องดัง
พอเข้าปากคัทริยา
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็สองคนนี้มันน่าจะมีสิทธิ์อะ
อ่า
ครับ
แล้วสามก็คือนักดนตรีที่เขาเรียบเรียงเสียงประสาน เพลง
อืม
อืม
ที่ออกมาเนี่ยมันต้องมีดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็องค์องค์ประกอบที่สี่หรือปัจจัยสี่ก็คือบริษัทที่มาลงทุนแล้วก็โปรโมทเพราะระยะหลังๆมันมีการโฆษณาด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสี่องค์ประกอบเนี่ยควรจะมีสิทธิในการนำผลงานเพลงเนี่ยไปเผยแพร่ภาพเผยแพร่เสียงได้
อืม
แต่ตรงกันข้ามพอระยะหลังๆเนี่ยเพลงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพลงที่ทำแผ่นขายอย่างเดียว
อืม ครับ
ค่ะ
เทคโนโลยีความเจริญก้าวหน้ามันมาขึ้นมาเพลงเนี่ยมาเป็นไอ้ ยูทูบ
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดยูทูบ
ดาวน์โหลด
อ่า
อื ม
รอ
รอสายเสียงเรียกเข้าอ่า
รอสาย ลิงโทนทุกอย่าง
ครับ
มันเป็นเงินมหาศาล
อืม
อืม
บริษัทก็เลยมองการไกลว่า จริง ๆ ไม่ได้ว่าท่านหรอกครับท่านฉลาดนั่นแหละ
ฮะ
ท่านก็มองการไกลว่า
อันนี้คือคำชมใช่ไหมคะคุณอา
ชมนิดๆกัดหน่อย
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ว่าจริงๆแต่ว่าเขามีนักกฎหมายประจำอยู่มีนัก
อ่ะ
อืม
พวกฝ่ายลิขสิทธิ์อยู่
ครับ
เขาก็ไปกว้านซื้อเพลงจากครูเพลงที่แต่งเพลงดัง
อืม
แต่ครูเพลงนี่ไม่มีที่ปรึกษา
ใช่ไม่มีครับไม่มีครูเพลงอย่างแม้กระทั่งเอาเอาผมยก
อืม
อย่างคุณอาก็เป็นครูเพลงด้วยนักแต่งเพลง
ตัวผมเอง ผมก็แต่งเพลงแต่งเพลงมา
ครับ
ด้วย
เยอะแต่ว่า
อืม
เราต้องยอมรับจริงฮะนักแต่งเพลงเนี่ยเราเคยคุยกันแล้วว่า แต่งเพลงดังก็แค่มีข้าวกิน
ฮะ
มีเงินเติมน้ำมันรถ
อืม
อืม
อ่าบางทีบ้านยังต้องจ่ายค่าเช่าอยู่แต่ขณะเดียวกันถ้าบริษัทมาให้เงินเป็นก้อนๆสักห้าล้านสิบล้านเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตนี้เราจะได้ไหม
ครับ
อ๋อ
เออเราแต่งเพลงอย่างเดียวไม่ได้แน่เพราะ
อืม ครับ
ค่ะ
ฉะนั้น
แสด
ไอ้ตรงนั้นมันก็เป็นกองทุนให้กับลูกกับหลานได้
ครับ อืม ครับแสดง
นะ
อืม
ว่าเอ่อเรื่องของกฎหมายที่เขาร่างมาเมื่อปีสามเจ็ดเนี่ย
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นกฎหมายที่เอื้อให้กับค่ายเพลงผู้ประกอบการ
อ่า
สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าไปไปว่านักกฎหมายเขา
ถึงไหม ฮะ
คือเขาเขาพยายามที่จะให้เป็นกลางที่สุดเพราะกฎหมายเนี่ยจะเป็นกฎหมายอะไรก็ตามครับต้องพยายามให้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความฉลาดเราต้องใช้คำว่าฉลาด
อืม
บริษัทเนี่ยเขามีที่ปรึกษาหลายทาง
อืม
ฮะ
เพราะบริษัทเนี่ยมันจะเป็นองค์กรเป็นเป็นยิ่งเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยเขาจะมีฝ่าย
ครับ
มีหน่วยงานมีหลายฝ่ายอ่า
กฎหมาย หน่วยงานมีธุรการมีอะไรเยอะแยะหมด เขาก็ให้ความเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นเงินนะตรง
อ่า
อ่า
นี้มันได้เงินนะ
ครับ
พนักงานมีเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย
ค่ะ
สามารถจะเลี้ยงพนักงานได้ถ้าเรามีรายได้จากตรงนั้นเข้ามา
อืม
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 เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเขาก็เลยไปไปด้วยความฉลาดเนี่ยเขาไปจัดการซื้อแล้วก็ให้ครูเพลงเซ็นมอบขาดตอนนี้คือให้เงินก้อนเลย
อืม
อืมอย่างของคุณอาในฐานะที่คุณอาก็เป็นนักแต่งเพลงด้วย
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ที่เพลงที่อาแต่งแต่งเนี่ย มีค่ายเพลงมาซื้อแบบเป็นเป็นซื้อขาดไหมคะ
ผมยังไม่มีไม่มีแต่ว่าแต่ว่ามีบริษัทจัดเก็บเพื่อนๆกันนี่แห
ยังไม่มี
ค่ะ
ละมาขอจัดเก็บโดยให้เรา
มอบอำนาจ
เซ็นมอบมอบอำนาจให้ให้จัดเก็บ
เป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์
อืม
ใช่ทุกปีจะจ่ายให้เราปีละเท่านั้นนี้ตั้งตั้งตั้งกองทุนให้ไ
อ๋อ
อืม
อ้อย่างนี้เอาด้วยเพราะว่าคุณไปจัดเก็บ
อืม
อ๋อ
เราเอาไปเฉยๆมันก็ไม่ได้ประโยชน์
เราไม่มีระยะเราไม่มีเวลาพอที่จะไปวิ่งไล่จัดเก็บอ่า
ถูกต้อง อ่าลิขสิทธิ์เนี่ยพอเราพอพอพอผมไปต่อสู้ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
อืม
ค่ะ
พอลิขสิทธิ์มาตกที่ครูเพลงแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
คืนมาจากบริษัทมาอยู่ที่ครูเพลง ปรากฏว่าการจัดเก็บเนี่ยครูเพลง ผมไม่ได้ว่าท่านโง่นะครับผมเองนี่แหละ
ฮะ
เราไม่มีบุคลากรพอที่จะไปตรวจว่าใครเอาไปใช้ที่ไหนยังไงทั้งประเทศ
อืม
เราไม่มีความรู้ความ
อ๋อ
ค่ะ
ชำนาญเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาการนำลิขสิทธิ์ไปเผยแพร่
ค่ะ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเราต้องพึ่งบริษัท
อืม
อืม
นี่แหละตรงนี้แหละที่ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยก็รับจะเป็นให้เป็นรายปีรายเดือนหรือแม้กระทั่งจะซื้อขายก็ตาม
อืม ค่ะ
บริษัทก็ซื้อไปไว้หมดแล้วก็ไปตั้งเป็นบริษัทจัดเก็บ
อืม ครับ
อืม
ตอนนี้ กระทรวงพาณิชย์
ครับ
กรมทรัพย์สินทางปัญญา เปิดเผยมาแล้วเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีบริษัทจัดเก็บทั้งหมดสิบบริษัท
สิบบริษัท
สิบบริษัท
อืมซึ่งก็
ตอน
โห
รวมอยู่ในเอ่อแกรมมี่กับอยู่อาร์เอส
ถูกต้องครับแกรมมี่อาร์
อ่า
เอส ท็อปไลน์
ท็อปไลน์
อืม
เอาลิขสิทธิ์เซ็นเตอร์อะไรก็ตามเราทั้งหมด
ชัว เออ
ครับ
สิบบริษัทผมมีรายละเอียดทั้งหมดแต่ว่ายังเดี๋ยวเสียเวลา
อืม
พอสิบบริษัทเนี่ย
ฮะ
บริษัทหนึ่งสมมุติว่าบริษัทหนึ่งต้องการจะจัดเก็บ
ค่ะ อืม
ครับ
อย่างเอาแกรมมี่ละพูดเถอะครับเพราะว่าเป็นเรื่องจริงท่านไปจัดเก็บลิขสิทธิ์จากคาราโอเกะอะไรก็ตาม
ฮะ
ค่ะ
พอไปจัดเก็บได้ปั๊บบริษัททางร้านคาราโอเกะผู้ประกอบการก็ก็ต้องยอมเสียเพราะไม่งั้นมันกฎหมายเขาถืออยู่บริษัทถืออยู่
อืม
อืม
ถ้าไม่เสียก็ถูกปรับถูกจับบางทีถูกศาลเตี้ย
ถูกปรับถูกจำคุกเออค่ะ
อืม
ก็ยอมจ่ายพอจ่ายปั๊บบริษัทอื่นรู้ว่าแกรมมี่ได้เขาก็ตรงเข้ามา เป็น
อ๋อ
ทำแบบ
บริษัท
พอมี
เดียวกัน
สองสาม
อ
พอ
สี่ห้าหก
ืม
มีที่หนึ่งเข้าไปปุ๊บก็จะตามมา
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วถามว่าผู้ประกอบการเหลืออะไรตายหมดครับ
อืม
อืม
ร้านคาราโอเกะเลิกไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เหลือเฉพาะไอ้ไอ้ร้านที่ว่า
อืม
พอจะอยู่ได้หรือบางคนก็อาจจะมีเทคนิคหลบเลี่ยงหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจ่ายทั้งหมดตายหมด
อืม
อืมคุณอาครับก็มีหลักเกณฑ์หลักการยังไงฮะในการที่จะกำหนดว่าเอ่อต้องจัดเก็บกันขนาดไหนยังไงบ้าง
อืม
นี่ไงครับตรงนี้แหละที่ผมกำลังต่อสู้อยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
ผมถามว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาไปอยู่ที่ไหน
ครับ
อืม
กรมทรัพย์สินทางปัญญานี่เป็นกรมหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์
ฮะ
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะมีกรมการค้าภายในกรมการค้าต่างประเทศหรืออะไรก็ตาม เขาต้องเป็นผู้กำหนดราคา
ค่ะ
ต้องเป็นผู้ควบคุมราคา
อืม
อ่า
อย่าง
อืม
ไม่ใช่ให้ทางบริษัทเป็นคนตั้งราคาเอง
สมมติ ใช่ กรมการค้าภายในเนี่ยเขาต้องรู้เลยไข่เนี่ยลูกหนึ่งคุณ
ไม่ควรเกิน
ไม่
กำหนดมาได้
เท่าไหร่
อ่าไม่เกินเกินเท่าไหร่เจ็ดบาทหรือ
อ๋อ
อ่า
ห้าบาท
อ่าหมู
วันดีคืนดีขึ้นมา
กิโลหนึ่งเออ
อืม
ลูกละสิบห้าบาทนี่ไม่ตายกันหมดทั้งประเทศเหรอหมู
อืม
อืม
กิโลเท่าไหร่ต้องมีกำหนดแต่
ครับ
อืม
เสร็จแล้วลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาไม่มีกำหนดครับ
อืม
ทั้งท้ายที่เป็นหน่วย
พอ
แล้วแต่ความ
งานหลัก
ใช่
พอใจใช่ไหมฮะ
มันเหมือนกับว่าเขาอ้างว่าบริษัทบางบริษัท มีเพลงดังไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ความพอใจของบริษัทที่จะไปจัดเก็บเองอันนี้
อ๋อ
ค่ะ
คือจุดจุดจุดที่แย่มากสำหรับ
อืม
สำหรับการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์
แล้วไม่ไม่มีกฎหมายมารองรับเหรอฮะว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาจะต้องออกมาเป็นโต้โผหรืออะไรยังไง
อืม อืม
ผมถามทุกครั้ง
ฮะ
ผมถามเรื่อยเพราะว่าตั้งแต่สมัยผมเป็นที่ที่ปรึกษาคณะทำงานอยู่แล้วก็ถามก็ปรากฏว่า
ครับ
ทางบริษัทก็บอกว่าความรู้ทางด้านเรื่องเพลงเนี่ยเขาก็ไม่มีมากนัก
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาผมบอกว่าทาง
อ๋อ
กรมทรัพย์สินทางปัญญาตั้งบริษัทเองได้ไหมเป็นบริษัทกลาง
อืม
อืม
แล้วก็จัดเก็บเหมือนกับกองสลากอะ
อ่าอ่า
อ่าฮะ
อ้าวคุณขายไปคนถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองพอถูกไปปั๊บเนี่ยนะแล้วเสร็จแล้วก็
อืม
ไม่มารับไม่มารับเงินเงินนี้ก็จะเข้าเข้ารัฐ
ค่ะ อืม
อืม
เข้าไปทางภาครัฐ
ครับ
อ่า
อันนี้นักแต่งเพลงยอมได้เหมือนว่า
ฮะ
อ่า
เก็บค่าเพลงมาแล้วแล้วก็ครูเพลงไม่ได้มาเอาส่วนแบ่ง
อ่าก็ให้แผ่นดินไป
ครับ
ก็ให้แผ่นดินไป
อืม
อ่า
แต่ ถ้าเป็นบริษัทเนี่ยเพราะบริษัทไปจัดเก็บเนี่ยเสร็จแล้วถ้าบริษัทเขาจัดเก็บแล้วแล้วเขาไม่ได้แจ้งให้ครูเพลงรู้เนี่ย
ฮะ
ว่าเอาเพลงของคุณนะผมเก็บมาเท่านั้นนี้
อ่าแล้วตังค์อยู่ไหนคะ
ก็ตังก็เข้าบริษัทนี่ไง
อ
ตรงเนี้ยมันเป็นค่
เออ
า
วามที่ไม่ถูกต้องอ่ะผมถึงได้
นี่
อืม
บอกว่ากฎหมายมันมีช่องโหว่มากเหลือเกินไอ้
อืม
อืม
คนเขียนจริงๆที่เขียนมาขออภัยท่านรุ่นพ่อรุ่นครูบาอาจารย์ผมน่ะเขียนกฎหมายมาเขียนแล้วไม่ได้ใช้
อ๋อแล้วเป็นท่านเป็นนักวิชาการแต่ท่าน
อืม
ใช่
ไม่มีความรู้ในเรื่องของของการทำ
นักกฎหมายนักวิชาการ
เพลง
เพลง
บางทีก็
อืม
อืม
ข้าราชการเกษียณอะไรเงี้ยแล้วท่านก็ไม่รู้เรื่องเพลงแล้ว
อืม
อืม
โอ้
พอมาเขียนไปแบบนี่แหละเราเหมือนกับว่าไปยกสิทธิ์อำนาจให้กับบริษัทตั้งราคาเองใช่
ผู้ประกอบการอื
อืมนะ
มนะครับแม่เรื่องนี้ยิ่งฟังยิ่งสนุกนะ
ยิ่งยิ่งสนุกนะแต่ว่า
เออ
เวลาเราช่วงนี้
หมดลงแล้ว
นะคะ
ผมถึงได้บอกผมต้องผมต้องสี่วันอ่ะ
นะครับอืม อ่าได้ต่อพรุ่งนี้อ่าได้
ต้องต่อต่ออีกสักวันหนึ่งต่ออีกสักวันเพราะว่าเรายังมีเรื่องราวของเวทีที่เขาเอ่อที่ที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแสดง
ได้ ใช่ใช่นี่แหละ กำลังร้อนอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
อ่าแล้วก็นักร้องบางคนที่ออกจากค่ายไปแล้ว
กำลังร้อนมาก อ่าเนี่ย
เออ
เออแต่เขาเอาเพลงไปร้องปุ๊บ
เป็นเรื่องของการล้างแค้น อันนั้นเขาเรียกการล้างแค้น
โดนจับ
อืม
โดนจับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพลงตัวเองแต่โดนจับนี่
นะ
อ่าใช่
นี่ นะครับ
นี่ใหญ่ครับ
ผมนะครับวันนี้เราได้แง่มุมดีๆนะครับจากปากของคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองนะครับคาดว่าเรื่องของการจัดเก็บลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับคงจะยืดเยื้อกันอีกหลายประเด็นนะครับจากหลากหลายมุมมองของผู้ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
รายการข่าวลูกทุ่งก็จะเกาะติดเรื่องนี้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันเป็นระยะระยะต่อไปวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณคุณอาสดใสรุ่งโพธิ์ทองมากๆเลยครับขอบคุณมากๆคร
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณอ
ับ
ขอบคุณครับ
า
แล้วกลับมาติดตามรายการข่าวลูกทุ่งได้ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณผ่านทางสถานีข่าว Spring News นะครับวันนี้เราทั้งสามคนลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ